การแพร่ระบาดของโรควันนี้มันกระจายไปอยู่ทุกหมู่บ้าน ทุกจังหวัด เพราะฉะนั้นผมก็เลยเล็งเห็นว่า ในกรณีเมื่อพี่น้องพวกเราเดือดร้อนลำบากอย่างนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีหน่วยงานบางหน่วยงานในโรงพยาบาลก็เต็ม นะที่พักคอยก็ไม่มีก็มาขอใช้โรงเรียนพวกเราผมคิดว่าวันนี้เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ ร่วมให้ ช่วยเหลือเกื้อกูล พี่เพื่อนน้องพวกเราที่อยู่ในชุมชน ถ้าหากหน่วยงานภาครัฐหน่วยใด มาขอใช้โรงเรียนเราเป็นจุดพักคอย หรือมาใช้โรงเรียนที่เรา เลิกล้มไปแล้วเป็นโรงพยาบาลสนาม ก็ขอให้ท่านได้กรุณาได้ให้ความร่วมมือตรงนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ต้องให้ได้รับความยินยอมจากกรรมการสถานศึกษาและพี่น้องในชุมชน ผมคิดว่าวันนี้เป็นช่วงที่เราจะต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน แต่การใช้สถานที่อาคารอย่างไรต้องอยู่ในมาตรฐานที่ควบคุมและต้องปลอดภัยและไม่กระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ นะครับก็ขอให้ท่านได้ได้บริหารจัดการตรงนี้ตามความเหมาะสมและจำเป็นผมคิดว่าถึงเวลาที่เราจะต้องเสียสละร่วมด้วยช่วยกันแล้วนะครับในภาวะ ที่ ที่พี่เพื่อนน้องพวกเราลำบากนะครับถือว่าเราได้ช่วยกันนะครับแต่ช่วยบนพื้นฐานของความปลอดภัยและทุกคนมีความสุขนะครับอันนี้ก็อยากจะให้ได้ได้ดูแลเพราะผมเชื่อว่าถ้าหากเราสามารถคัดแยก บุคคลที่มีความเสี่ยงมาไว้รวมกันที่ใดที่หนึ่ง นะครับให้ออกจากคนที่ไม่เสี่ยงเนี่ยเราก็จะสามารถควบคุมโรคได้ง่ายขึ้น นะครับโดยส่วนใหญ่ผมก็เข้าใจว่าโรงเรียนเราก็คงถูกเลือก เป็นที่พักคอยนะครับ หรือเป็นโรงพยาบาลสนามสำรองอย่างนี้เป็นต้น ก็ขอให้ท่านได้กรุณาได้ได้ ได้ได้ดูแลและช่วยเหลือผมคิดว่าช่วยเหลือพี่น้องสังคมตรงนั้นหรือบางทีอาจจะเป็นเด็กของพวกเราด้วยซ้ำไปที่เจ็บป่วย ก็มีตอนนี้ก็มีโรงเรียนถึงสองร้อยสามสิบเจ็ดโรง ที่ทั่วประเทศ ที่ได้ให้ความร่วมมือนะครับเป็นที่พักคอยแล้วก็เป็น โรงพยาบาลสนามบ้าง โดยการจัดการของศูนย์สบคจังหวัดที่มาขอใช้โดยท่านผู้ว่าการจังหวัด ซึ่งตรงนั้นก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีก็ผมก็ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณและก็ชื่นชม ในน้ำใจของท่านผู้อำนวยการท่านครูและคณะกรรมการสถานศึกษาตลอดจนชุมชนในการดูแล นะครับ พี่เพื่อนน้องพวกเราในภาวะยากลำบากตรงนี้ก็ถือโอกาสขอบคุณไว้ในโอกาสนี้ด้วย